มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับนะฮะ500เหรียญนะครับนี่คือเหรียญครุฑนะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกนะฮะที่หลวงพ่อพัดแห่งวัดห้วยด้วนนะครับได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณนะครับนี่นะฮะด้านหลังนี่นะฮะด้านหลังเป็นนะฮะอาวุธ5ประการนะครับนั่นก็คือหนึ่งในตำราของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพนะฮะนี่อาวุธ5ประการนะฮะ นี่ครับเนื้อนะฮะลงยาทำพิเศษนะครับสำหรับหนุ่มคงกระพัน official โดยเฉพาะนะฮะ ที่เราจะแจกไปพร้อมกับเสื้อถ้าใครอุดหนุนเสื้อนะครับฉลองนะฮะล้าน Subscribe ของหนุ่มคงกระพัน official เนี่ยจะได้รับเหรียญครุฑแบบนี้ไปด้วยนะฮะบอกเลยว่านะฮะคุ้มค่าแน่ๆ
ทวีปเนี่ยมันเป็นเพื่อนสนิทของตี๋ใหญ่แต่มันก็เป็น เหมือนเป็นชาวบ้านเป็นนักสืบมาให้เป็นสายลับมา
ครับ
อยู่กับเราเท่านั้น ตอนนี้ตี๋ใหญ่มันจะไม่ออกแล้วมันจะอยู่ที่บ้านมันละแต่ตำรวจของสมุทรสาครไม่กล้าเข้าไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านตี๋ใหญ่ไม่เข้าไป
โอ้ เพราะอะไรไม่กล้าเข้าไปครับ
ก็กลัวสิครับแล้วผมเชื่อว่าที่เป็นนิยายปรัมปราไปแล้วที่ธูปเนี่ยปักที่
ครับ ที่นิ้วเท้า
นิ้วเท้าถ้าตำรวจเห็นมันเนี่ยอย่างน้อยมันจะก่อนตายเนี่ยมันก็ต้องเอาให้ได้ศพหนึ่ง
โอ้โหคือทางตำรวจเนี่ยขอให้ทวีป ยิงตี๋ใหญ่ฆ่าตี๋ใหญ่เลยหรือให้พาตี๋ใหญ่ออกมา
เอาอย่างนี้ไหมชัวร์ๆเลยผมจะล่อให้มันมา ขี่มอเตอร์ไซค์กับผมแล้วยิงมัน
มาถึงเรื่องราวของตี๋ใหญ่นะครับท่านกิตติโชติเนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวพันกับคดีตี๋ใหญ่ได้อย่างไรครับ
เรื่องตี๋ใหญ่เนี่ยนะครับก่อนที่กองบัญชาการ ตำรวจนครบาลจะมาดำเนินการเนี่ย
ครับ
เรื่องประวัติของมันตอนนั้นก็เรื่องโด่งดังมาโดยตลอดมันปล้นฆ่าแถวดำเนินแถวราชบุรีแถวสมุทรสงคราม
มหาชัยครับ ครับ
มาโดยตลอด
ครับ
ไม่ได้เข้ามาในนครบาลเลย
ครับ
จนกระทั่งร้านเฟอร์นิเจอร์แม่
ใช่คดีนั้นถูกจับนะครับท่าน
ฮะ
คดีนั้นถูกจับ
แล้วก็ไปที่เชียงใหม่
แล้วก็ไปทำแผนนะปล้นร้านทองเชียงใหม่ตี๋ใหญ่กระโดดรถไฟหนี
ฮะ ครับใช่ใช่นั่นแหละ
นะครับก็หลุดไป
นั่นแหละ
นะฮะ
นั่นแหละก็มาปล้นร้านทองที่ ที่สำราญราษฎร์มันก็เข้ามาเรื่องแรกก็มาเข้าที่สำราญราษฎร์
ครับ
นะฮะช่วงนั้นสมเกียรติเขาเป็นสารวัตรใหญ่อยู่
ท่านสมเกียรติพ่วงทรัพย์
ฮะสมเกียรติพุ่มทรัพย์จะเป็น
ครับ
ตอนนี้ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตำรวจนครบาลละเข้ามาทำงาน ในกรุงเทพหลายเรื่องละ
ครับ
ที่มีตรงถนน แถวรางน้ำที่มีตำรวจบาดเจ็บนะฮะตรงนั้นก็ด้วยตรงนั้นผมก็ไปแต่อยู่คนละจุด
ครับ ครับ
ผมก็เลยไม่ได้มีส่วนตอนนั้นทางกองสืบยังไม่ได้ดำเนินการ
ตอนนั้นท่านอยู่สืบสวนเหนือ
ตอนนั้นผมอยู่เป็นรองผู้กำกับสืบสวนเหนืออยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะฮะ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ดำเนินการ
ครับ
จนกระทั่งมาถึงก็ตอนนั้นตำรวจนครบาลตามมาตลอดตัวที่รับผิดชอบผู้หน้าก็มีรองที่อัศวรักษ์
ครับ
ตอนนั้นเป็นรองผู้การเขารองเจริญโชติดำรง
ครับ ครับ
นะสองท่านนี่เป็น รับผิดชอบในเรื่องอาชญากรรมเรื่องนี้ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วผมซึ่งสนิทกับทางรองทิพย์เนี่ย
ครับ
ผมก็จะติดตามท่านตลอดอยู่ในทีมเขาก็แล้วกันพูดง่ายๆ
ครับครับ
เอ๊ะเราจะทำได้อย่างไรกับไอ้ตัวตี๋ใหญ่เนี่ย ก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของบันดลเนี่ยมันก็ตอนนั้นเป็นรองสารวัตรเป็นร้อยตรีอยู่ที่ห้วยขวาง
ครับ ครับ
แล้วเขาก็มีเพื่อนสมัยเป็นนักเรียนพลอยู่ด้วยกันคนชื่อยะเลยเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ยะเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนกับทวีปเสือคล้ำ
ยะเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกไหมฮะ
เป็นตำรวจ
เป็น
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร ยะเป็นเพื่อนกับทวีป
ทวีป
ซึ่ง พี่ยะเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับท่านบรรดล
ครับใช่ฮะเป็นตำรวจ
อ๋อครับ
รุ่นเดียวกัน
อ๋อก็แสดงว่าก็มีความรู้จักกันอยู่นะฮะท่านถึงได้ไปทำคดีนี้
ฮะ มันไปเชื่อ
ครับ
มต่อกันมา
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้ยะมันก็รู้อยู่แล้วว่าทวีปเนี่ยมันเป็นเพื่อนสนิทของตี๋ใหญ่
ครับ
ก็มีการจะคุยกันว่าจะทำยังไงบ้าง
อืม
ให้ไปคุยกัน ให้วีบได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวมีจะช่วยเหลือจะมีเพราะตอนนั้นก็จะมีเงินรางวัล 50,000 บาทสมัยนั้นก็แพง
โอ้โห 50,000เยอะมาก
มีรางวัลแล้วสินบนนำจับแจ้งข่าวด้วยก็รวมแล้วสองอันนี้ก็เป็นแสน
เป็นแสนบาท
ครับตอนแสนบาทที่ก็ทางทวีปก็โอเคพร้อมที่มาทำงานให้
ครับ ก็คือว่า เราไปคุยกับทวีปโดยการที่จะไปคุยกับทวีปตอนนั้นผ่านใครครับท่าน
ก็ยะก็
อืม
พา มาหาไอ้ บันดล
อ๋อซึ่งตอนนั้นเนี่ยทวีปเนี่ยเป็นโจรหรือยัง
นะฮะ เป็นโจรก็เสือร้ายเหมือนกันนะฮะ
น่าจะเป็นแล้วนะ เสือร้ายเลยนะฮะเสือร้ายเลยนะฮะ
ก็เป็น ก็ระดับแนวหน้าของเขาด้วยแหละครับ
อืม ครับครับพามาคุยกันแล้วก็ตกลงกัน
ฮะ
ด้วย เงิน100,000 บาท
ฮะฮะ
ที่เป็นค่ารางวัลนำจับตี๋ใหญ่เนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับฮะฮะ
ตำรวจก็คุยกันว่าจะมอบให้กับทวีปถ้าทวีปนำจับ
ฮะบอกเฮ้ยเดี๋ยวถ้าทำได้เดี๋ยวจะมอบรางวัลทั้งหมดให้เลย
ครับแล้วไปคุยวางแผนกันที่ไหนท่านจำได้ไหม
ก็หลายครั้งนะครับ
ครับ
เท่าที่ผมรู้ในเขตห้วยขวางเนี่ยหลายครั้ง
ที่สน.ห้วยขวางเลยฮะ
ไม่ใช่ฮะที่ร้านอาหารเนี่ยนะครับที่ทวีป
อืมครับ
ผมก็เจอทวีปตอนนั้นก็ยังไม่คุ้นเคยแต่
ครับ
เราก็ทีก็ตำรวจก็เป็นทีมใหญ่เนี่ยฮะ
อืม
มีสมเกียรติมีผมตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ในทีมทำงานเนี่ย
ครับ
ก็หลายครั้งจนกระทั่งสรุปแล้วตอนหลังเนี่ยตอนนั้นยังไม่ไปวันที่จะวิสามัญนะฮะ
ครับ
ก็มีการสืบสวนกันมาโดยตลอด ที่ติดตามไอ้ตัว ไอ้ตี๋ใหญ่เนี่ย
ตี๋ใหญ่ ครับ
มีอยู่วันหนึ่งรองทิพย์ก็มาอยู่กันเป็นรองผู้การเหนือ
ครับ
ผมเป็นรองผู้กำกับสืบสวนเหนือเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
แล้วบอกไอ้โชติวันนี้ข่าวแน่นอนแล้วนะ
ครับ
เตรียมตัวไปล้อม ตี๋ใหญ่ที่วัดเขมาผมก็รู้ว่าตอนนี้ข่าว ชัวร์เลยผมก็เตรียมกลับบ้านไปเตรียม เครื่องไม้เครื่องมืออาวุธปืนผาหน้าไม้ไว้เตรียมรอเดี๋ยวตอนเย็นเรามีหน้าที่พวกมือปราบทั้งหลายอย่างนี้นะฮะพวกนักสืบทั้งหลายเนี่ย
ครับ ก็คือว่าในฐานะสไนเปอร์นะท่านผู้ชมนะสไนเปอร์ของกรมตำรวจเนี่ยพอได้รับคำสั่งนะว่าวันนี้ข่าวแน่นอนละตี๋ใหญ่จะมาที่นี่แน่นอน
ก็ ปกติ ลองที่เรื่องนี้มันก็เป็นความลับเขาไม่ได้บอกใครเขาคงบอกผมคนเดียว
ครับ
แต่สายสืบเขาคงรายงานทางรองทิพย์ไม่ได้บอกผมดังผมวันนั้นด้วยผมจะเอ๊ะจนกระทั่ง3
ครับ
ทุ่ม 4 ทุ่มก็เงียบผมก็เลยโอเคคงเลื่อน
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้สนใจเช้าเนี่ย ก็มีตำรวจโทรมารายงานบอกรองทิพย์ให้โทรมาบอกเวลาเนี้ย ไปล้อม ตี๋ใหญ่ที่วัดเขมาแล้วมันก็ แหกวงล้อมออกมาผมรู้งั้นผมบ้านผมอยู่บางกะปิ
ครับ
ผมก็รีบบึ่งไปวัดเขมาเลย
เอ๊ะแล้วตอนที่เขาไปล้อมกันทีแรกเนี่ยท่านไม่ได้ถูกเรียกตัวไปล้อมด้วยฮะในฐานะสไนเปอร์
จริงๆก็ลอง ทิพย์ก็บอกกับผมแล้วไง
ครับ
แล้วก็บอก ให้บอกผมติดต่อแล้วครับติดต่อไม่ได้
อาจจะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรก็แล้วแต่
ก็จะคิดอย่างนั้นก็ได้ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเรื่องที่พูดไม่ได้ใช่ไหม
นะฮะ โอเคฮะ
ข้ามไปข้ามไป
แล้วก็เป็นอันว่าผมไม่ได้ไป
ครับ
ในตอนที่ตำรวจ191ถูกยิง
ครับ
นะแต่ผมก็มา จากบางกะปิผมก็ไป มาทันยังอยู่กันยังเต็มเป็นร้อยคนที่วัดเขมาตอนนั้นนะฮะ
ครับครับ ครับ
ผมไปเนี่ยก็ทางรองทิพย์ก็ตอนนั้นก็รองทิพย์ก็เล่าให้ผมฟังด้วยเหมือนกันบอก เข้ามาเนี่ยนะตำรวจเราล้อมหมดเนี่ยจะเข้าคืนนั้นเนี่ย
ครับ
เพราะมันมีเพื่อนมันที่เป็นภารโรง
ครับ
มันมีเมียมีลูกอยู่ด้วย
ครับ
ถ้าเข้ามาพวกนั้น เขาต้องตายกันหมด
ครับ
ก็เลยก็เสี่ยงว่ารุ่งเช้าคอยคิดกันใหม่แต่เราล้อมไปแล้ว
ครับ ครับ
รองทิพย์ยังบอกกับผมว่า ต่อให้มีปีกบิน ก็หนีไม่รอด
โอ้โหคำนี้คลาสสิกมากนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าตำรวจล้อมไว้แน่นหนาเป็นร้อยนายเนี่ย
ครับ แต่เนี่ยถ้าผมยังจำคำนี้ได้เลยนะ
ครับ
ที่รองทิพย์บอกกับผมว่า
ครับ
เฮ้ยโชติต่อให้มันมีปีกบินมันก็หนีไม่ได้เพราะเราล้อมหมดเลย
โอ้โห ครับครับ
แล้วเข้าตอนเช้า
ครับ
พอตอนเช้าเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ฟังจากไอ้วีบบ้างด้วย
ครับ
นะฮะ ถึงตอนเช้าเนี่ยมันก็เห็นแล้วตำรวจตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยมันมองดูแล้วมันตำรวจแน่นมาก
ครับ
ด้านหลังเป็นสังกะสี
ครับ
ตัวบ้านของมันเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็เห็นว่ามันเป็นป่า
ครับ
ละเมาะเป็นป่าทึบเนี่ยมองก็ไม่เห็นมีตำรวจ
ครับ
แต่ความจริงเนี่ย ทางรองทิพย์ก็ได้สั่งตำรวจด้วยเหมือนกัน
ให้ไปอยู่ตรงป่าละเมาะนั่นนะ
ให้ไปล้อมด้านหลังไว้ด้วย
ครับ ครับ
ก็มีก็คิดว่ามีก็มีผมเชื่อว่าเขาเป็น10
ครับ
แต่เวลานั่นนะ เวลานั่นเสร็จว่าไอ้บางคนอาจจะกลับบ้างหรืออะไรหรือก็
อืม
ถึงก่อนจะนอนตั้งแต่เมื่อคืนอาจจะนอนหลับ
ครับ
อะไรแถวๆตรงนั้น
ครับ
ก็เลยนั่น ก็เป็นโอกาสที่ตี๋ใหญ่เนี่ย มันก็พังประตู
ครับ
พังสังกะสี
ครับ
แล้วพร้อมก็ยิงปืนเบิกทาง
อืม
นะฮะจะใช้คำว่ายิงปืนเบิกทางตำรวจก็คงยังงัวเงียหรือยังนอนสลบสลาย
ครับ ครับ
มันก็เลยวิ่งด้วยความเร็วไปขึ้นถนน
อืมครับ
ใหญ่ ไปขึ้นถนนใหญ่เสร็จแล้วก็ไปเจอ ตำรวจ191ซึ่งมันไกลที่เกิดเหตุ
ครับ
เขาก็ไม่ได้ระมัดระวังตัวก็ยืนอยู่คนเดียวครับ
ครับ ครับ
มันก็เห็นตำรวจแต่งเครื่องแบบนะมันก็ยิงทันทีเลย
ครับ ครับ
ตำรวจไม่รู้ตัว ก็ตายเลย
แสกหน้าเลยอืม
ครับแสกหน้าแล้ววิ่งข้ามถนนไป
ครับ
หลังจากวิ่งข้ามถนนไปนะ ผมจากที่บางกะปิผมก็มา
ครับ
แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่แต่เชื่อว่ามันยังแอบอยู่ในสวนใหญ่
ครับ
นะครับรองทิพย์ก็มอบหมายให้ผมไปโชด ล้อมไอ้ทางนั้น ก็มีทั้งตำรวจเมืองนนท์ด้วยตำรวจนครบาลตำรวจ191ด้วย
ครับ
ก็มาล้อมตำรวจเป็นร้อยผมก็เดินระดมผมเดินด้วย
ครับ
ก็ปรากฏว่า มันก็บอกกับไอ้วีบบอกกับผม
ครับ ครับ
ไอ้ตีบอกว่ามันเห็นแล้วตำรวจเดินกันเต็มเลย
ครับ
ถ้าตำรวจเห็นมันเนี่ยอย่างน้อยมันจะก่อนตายเนี่ยมันก็ต้องเอาให้ได้ศพหนึ่ง
โอ้โห นะฮะ
มัน
ครับ
นี่นะบอก
ในสวนที่เดินไปเนี่ยเจอใบมะละกอไหม เห็นเขาบอกว่าที่ตี๋ใหญ่เด็ดใบมะละกอทิ้งเอาไว้อะไรเงี้ย แล้วก็ข่าวลงว่าตี๋ใหญ่เสกใบมะละกอหายตัวได้อะไรต่ออะไรเราเจอใบมะละกอที่ตี๋ใหญ่ทิ้งขว้างไว้บ้างไหม
มันเรา ตามข้อเท็จจริงนะพูดจริง
ครับ
เราเดินจะตามจับคนร้ายเราคงไม่มาคอยสังเกตต้นใบมะละกอ
ครับครับครับ
นะฮะแล้วผมเชื่อว่าที่เป็นนิยายปรัมปราไปแล้วที่
ครับ ครับ
เสกอะไรต่าง
ครับ
เพราะอันนี้เป็นเรื่องที่ มันหยิบขึ้นมาให้มันเป็นสมจริงสมจัง
ครับ
เราก็คงเดินผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้เพราะมัน
ครับ
สวน
ครับ
มันกว้างนะฮะ
ครับ
ไม่รู้แต่ต้องมีเดินสวนแต่ไม่เห็นกัน
ครับ
นะฮะ ตอนนั้นแหละก็จบโดยไม่รู้มันหนีตอนนี้อย่างที่คุณหนุ่มบอกว่า ไปหนีไปข้ามคลองไปป้าให้300
ครับ
บาทอะไรต่างกัน
ครับ
นั่น ก็เป็นอีก part หนึ่ง
เอาละครับพอหลังจากที่นะฮะตี๋ใหญ่ หลุดจากวงล้อมที่วัดเขมาไปได้ หลังจากนั้นนะฮะ กรมตำรวจเนี่ยก็เลยตั้งเป้าแล้วว่าโจรแก๊งตี๋ใหญ่เนี่ยคงเอาไว้ไม่ได้แล้วถูกไหมครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
ไอ้ตามที่จับมันก็เป็นเสือลายอยู่แล้วที่ตาม
ครับ ครับ
ก็คงกรมตำรวจก็คงได้มอบหมายให้ทางกองบัญชาการ
ครับ
ก็คงเป็นเฉพาะทีมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทีมรองทิพย์รองเจริญผมรองสมเกียรติแล้วก็ทีมสตาฟเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ
ครับ
เขาก็คงไม่ได้ลงมาสั่งการอะไรต่อนะเพราะมันเป็นเรื่อง
อืม ครับ
ของเราทำ
ครับ
อย่างนี้แล้วก็เป็นคุยก็คุยกันภายในทีม
ครับ
นะฮะ
ครับ
ตอนนั้นผมเจอทวีปละ
ครับ
นะฮะเจอที่ร้านที่ในห้วยขวางบ้างมาที่สืบสวนเหนือก็หลายครั้งตอนนี้จนมันชินอยู่กับทีมสืบสวนเหนือละ
ครับ ครับ อ๋อตอนนั้นทวีปก็มาคุ้นเคยกับทีมสืบสวนเหนือแล้วนะฮะครับ
มาอยู่ฮะ มาที่สืบสวนเหนือหลายครั้งแต่มันก็เป็น เหมือนเป็นชาวบ้านเป็นนักสืบมาให้เป็นสายลับมา
ครับ
อยู่กับเราเท่านั้น
ทวีปที่ท่านรู้จักเนี่ยพูดคุยบุคลิก character เขาเป็นคนยังไงครับ
มันก็คนเรียบร้อยมันก็แบบ ไม่ขี้โม้ขี้คุย
แล้วบุคลิกลักษณะดูเป็นเสือร้ายไหมฮะ
ไม่ละครับเสือร้ายนี่ถ้ามาอยู่ตำรวจเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่มีใครมา <laughs> นั่นอยู่แล้วเป็นของปกติ
ครับส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่คุยกันกับทวีปเนี่ยท่านคุยอะไรกันครับวางแผนหรือว่าถามข้อมูลเกี่ยวกับตี๋ใหญ่
มันรู้กันอยู่แล้วไม่ได้เจอกันไม่ได้เราก็ไม่ได้คุยกันถึงขนาดนั้นนะ
เออครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าไอ้คุยตรงระดับล่างมันจะเราก็รู้เรื่องมันหมดทุกอย่างอยู่ละ
ครับ
ของตี๋ใหญ่
ครับ
ก็มีเพียงแต่ว่าเจอมันเฮ้ยจะ ตอนนี้คืบหน้ายังไงบ้าง
อืม
ตอนนี้ผมกำลังตามอยู่ครับอะไรต่างๆอย่างนี้มากกว่า
ท่านครับตอนที่ให้ทวีปไปเป็นสายให้ตี๋ใหญ่นั่นนะคือทางตำรวจเนี่ยขอให้ทวีป ยิงตี๋ใหญ่ฆ่าตี๋ใหญ่เลยหรือให้พาตี๋ใหญ่ออกมาแล้วให้ตำรวจจับครับ
เรา เอาทวีปมาเนี่ยนะครับก็มีเรื่องเดียวว่า
ครับ
ให้รู้เบาะแส
อืม
เราตำรวจเราก็เป็นหน้าที่ของเราเท่านั้นเอง
ครับครับ
เราว่า อยู่ที่ไหนหลบตัวที่ไหนเราจะได้เข้าไปจู่โจมจับ
อ๋อครับ
อย่างนั้นมากกว่า
ครับครับ
นะไม่ได้คิดว่าจะเฮ้ยเอ็งไปยิงมันหรืออะไรอย่างนี้
อืมครับ
เราอย่างนี้เราไม่ได้มีอยู่ในความคิดเราเลย
ครับครับ
นะ
ก็คือให้ทวีปเป็นสายเพื่อบอกที่อยู่ของตี๋ใหญ่
เป็นสายที่ ให้รู้แหล่ง
อืม
หลบซ่อน
ครับ
ครับ
เจอกับทวีปอยู่กี่ครั้งครับประมาณ
ก็หลายครั้งครับ
ครับ
ก็ช่วงนั้นก็มันก็มาบ่อยนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่เราเป็นตัวระดับหัวหน้าทีมมันก็
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้เจอเขา
ครับ
บ่อยนักแต่มันก็จะเวลามาที่กองสืบ
ครับ
เหนือเนี่ยเราก็จะเจอมัน
ครับ
หรือไปวางแผนกัน
ครับ
นะฮะ
ครับ
พาไปกินข้าวกินปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ก็ไปก็อย่างที่ไปเจอร้านอาหาร
โอ้ อืม
ที่ในแถวห้วยขวางเนี่ยเขาไปกินก็เพราะเริ่มรู้จักทำความสนิทสนมกันมากกว่า
ฮะ ครับ ครับครับ แล้วแผนครั้งแรกในการที่จะเข้าจับกุมตี๋ใหญ่ที่วางกับทวีปเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับท่าน
จากการที่เราได้มีการสืบสวนมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ตี๋ใหญ่ มันจะไม่ออกแล้วมันจะอยู่ที่บ้านมันละ
อ๋อ
ฮะ
ตำรวจเริ่มตามกันเยอะ
จะอยู่ในหมู่บ้าน ฮะ
ฮะ
ตอนนี้มันก็จะรู้แล้วว่าตำรวจ เป็นหนอนเลยที่จะตามมันนะทั้งตำรวจของภูธรหนึ่งด้วยนะครับ
อืมครับ ครับครับ
แต่ที่จะทำจริงๆมันคือทีมหลักนี่คือทีมนครบาล
ครับ
มันก็จะไม่ออกแล้วจะเก็บตัวละ
ระวังตัวมากครับ
ครับตอนนี้มันระวังตัว
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเข้าไปในหมู่บ้านมันเนี่ยเข้าไปได้
บ้านเนี่ยคือบ้านเนี่ยหมายถึงว่าบ้านที่อยู่กับภรรยาเลยถูกไหมฮะ
ครับใช่ฮะ
อ๋อ
ก็หมู่บ้านของมันเลยนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปอย่างนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เข้าไปก็คงจะอยู่ได้มันก็คงหลบ ต้องตำรวจก็เข้าหมู่บ้านก็ต้องเป็นร้อยอ่ะ
อืม
นะฮะ มันต้องแบบนั้นเข้าไป5 คน 10 คนหรือก็ต้องเข้าไปแบบผูกมิตรไม่ได้เข้าไปจับตี๋ใหญ่อย่างนั้นแหละโอเคก็คงได้
ครับ อืมครับ ครับ
แต่ตำรวจของสมุทรสาครเท่าที่รู้นะครับ ไม่กล้าเข้าไปหมู่บ้านนั้น
โอ้
หมู่บ้านตี๋ใหญ่ไม่เข้าไป
เพราะอะไรไม่กล้าเข้าไปครับ
ก็กลัวสิครับ
อืมเพราะว่าตี๋ใหญ่เนี่ย
เพราะดูได้จากว่า วันที่เราตำรวจนครบาลเราเข้าไปที่สมุทรสาครนะฮะ
ครับ
มีคนที่เข้ามาทำงาน กับเราก็มีรองผู้กำกับคนหนึ่งในร้อยรุ่น8รุ่นก่อน
ครับ
รองทิพย์รุ่นหนึ่งวัชระพลวรรณภาอะไร
ครับครับ
นะครับแล้วก็สวป
ครับ
เมืองสมุทรสาครเลย
ครับ
ไอ้อะไรทองคำอะไรนะสองคน
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้มาเลย
ครับ
เราก็วันที่เริ่มเข้ามาเนี่ยทีมเรารองทิพย์ก็ ให้ผมฟอร์มทีมจากที่กรุงเทพนะฮะ
ครับ
เราก็ไปค้างที่สมุทรสาครในเมืองในตลาด
ครับ
แล้วก็ไอ้ตัววีบเนี่ยมันก็จะเข้ามารายงาน บอก คืนนี้คืนแรกนะฮะคืนที่ไป
ครับ
บอกมันจะมาอยู่ที่ อู่ซ่อมรถ
อืมเอาละ
นะฮะ แล้วเราจะทำไงบอกมันจะมาแล้วมาที่เพื่อนมันอยู่ที่อู่ซ่อมรถเนี่ย
ครับ
เราก็จะเข้าล้อม เราที่ตอนนี้เราก็รู้ ทุกคนรู้กิตติศัพท์ของมันแล้วว่ามันยิงปืนแม่นแล้วมันก็นะเราก็ไม่อยากจะสูญเสียเราสูญเสียทุกครั้ง
ครับ ครับ
ถ้ามีบาดเจ็บล้มตายตลอดตำรวจ ก็บอกเอาอย่างนี้ รองทิพย์ก็บอกเฮ้ยโชติ เป็นสไนเปอร์
ครับ
ที่จะ ยิงก็เราก็ไปหาบ้านฝั่งตรงข้าม
ครับ
ถนนสายใหญ่เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะมีบ้านตรงข้ามกับ
อู่ซ่อมรถ
อู่ซ่อมรถ
ครับ
พอไปได้บ้านนั้นมา ได้มาอย่างไงผมไม่รู้นะฮะ
ครับ
ผมมีเรื่องที่เราก็เข้าไปผมเข้าไปสำรวจดูแล้วว่า
ครับ
ตรงหน้าต่างตรงกับบ้านนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็ไปวางปืนวางเล็งเรียบร้อยละอย่างนั้น
ครับครับ
ตอนนั้นใช้ AG1
ครับ
ระยะ200เนี่ย
ไม่พลาด
ก็มาฮะหวังผล
เพราะฉะนั้นระดับ200เมตรยังหวังผลได้ตอนที่ไปดักตี๋ใหญ่ตรงหน้าอู่ซ่อมรถนั้นมัน100กว่าเมตรใช่ไหมฮะโอ้นั่นก็สบายเลย
ใช่เพราะมันวางพลาดเรามองเห็นเรา
ตอนนั้นท่านเข้าไปประมาณ6 โมงเย็นอย่างเงี้ยนะฮะ
เข้าไปมืดกันแล้วก็เข้ามืดแล้วฮะต้องแฝงตัวเข้าไปละ
ครับ ครับครับ
นะฮะก็กล่าวว่ารุ่งเช้าถ้ามันออกมา ถ้าตำรวจล้อมมันออกมาด้านหน้า
ครับ
เราก็จะซัดเลย
ครับ
นะ ก็วางแผนไว้แบบนั้น
ครับ
ปรากฏว่าถึงสว่างเนี่ย ไม่มีตี๋ใหญ่ออกมา
โอ้โห
ปรากฏว่ามันออกไปแต่ตี 3แล้ว
อืมเขาออกก่อนเวลาเยอะนะฮะ
นะ ครับครับ
ก่อนเวลาปกติ
คือตอนนี้เราก็จะย้อนกลับมาดูเลยอย่างที่
ครับ
เรามีการพูดคุยตี๋ใหญ่เราก็จะรู้ถึงเรื่องของตี๋ใหญ่เนี่ยมันจะระวังภัยตลอด
ครับ
นะครับโดยใช้ธูปเนี่ย
ฮะ
ปักที่
ที่นิ้วเท้า
นิ้วเท้า
ฮะ ครับ
แล้วเท้าหมดมันก็จะลุกไปแล้ว
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นประวัติหลายครั้งตัวมันทำไมรอดตำรวจทุกครั้ง
ครับ
เพราะมันใช้วิธีมันไปไม่ออกคนเดียวเลย
อืม
ตำรวจล้อมจับเนี่ย ก็จะได้ลูกน้องมาทุกครั้ง
ครับ
ตัวมันจะรอดเขาก็เลยบอกมันหายตัวได้
อืม
แต่ความจริงเนี่ย
ครับ
มันก็ใช้ความฉลาดใช้ปฏิภาณไหวพริบของมันเนี่ย
ครับ
ไม่ไว้วางใจใคร
ครับ
มันออกก่อน
ครับ
คราวนี้ก็เช่นกันเราก็ไม่ได้ตัวมันอีก
ครับ
พอรุ่งขึ้นเช้าบอกเฮ้ยแผนผิดอีกแล้ว
ครับ
จะยังไงไอ้วีบมาหาที่ตลาด
ครับ
มันก็มาบอกว่า มันออกแต่ตี 3แล้ว
โอ
มันกลับไปบ้าน
้ ครับ
เอาอย่างนี้ไหมชัวร์ๆเลย ผมจะล่อให้มันมา ขี่มอเตอร์ไซค์กับผมแล้วก็ให้เอามอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ประกบแล้วยิงมัน
อันนี้ทวีปคุยกับท่านกิตติโชติถูกไหม
จะคุยด้วยคุยด้วย
โอ้เขาเสนออย่างนี้เลยเสนอบอกว่าเขาจะเป็นคนพาตี๋ใหญ่เนี่ยซ้อนท้าย
เขาเสนอ ฮะ
แล้วให้ท่านยิง
ประกบแล้วยิง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ